เอ้าเปิดได้เลยเหรอ
ไอ้ยคนเจ้าของวะเนี่ย
มึงซื้อมากี่วันแล้วนะ
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หนึ่ง
รู้อะไรบ้าง
ไม่รู้
นอกจากเหยียบคันเร่งกับเบรก
ไม่รู้เลย
ได้บ้าง
ถามอะไรเขาเลยเหรอว่าพี่เซลล์เขาไม่ได้บอกเลยเหรอเห็นมันฉลาดหรอ
ก่อนซื้อไม่มีแบบ search YouTube ไม่มีดีครับ
ไม่มีกำเงิน
คุณรีบ
ยินดีต้อนรับสู่บัณฑิต The Series ตอนที่ 2 ครับ ก็ความวุ่นวายเมื่อกี้นี้ เราอยู่ที่คณะวิศวะของมหิดลนะ เป็นตากล้องจำเป็นให้เพื่อนนิดหน่อย แก๊งที่เจอกันครั้งที่แล้วแหละแก๊งเดียวแก๊งเดิมแก๊งเดิมแล้วก็มาเจอเพื่อนๆคนคณะอื่นๆด้วย ก็จะไปเจอกับเพื่อนๆคนไหนบ้างก็เดี๋ยวรอติดตาม
วางไว้ตรงนี้หมดเลย
ครับ อะไรมึง เมื่อคืนดึกไหม
ดึกอยู่
อะไรดึกอ่ะ
นอนนอน
อ๋อนอนนอนนอน นี่เพื่อนแบงค์ครับเพื่อนแบงค์ มีเมียแล้วนะ
เฮ้ยออกกล้องไม่มี
ออกกล้องไม่มี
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 ตัดด้วยตัดด้วย
อ่ะตัดใช้นะมึง บักเต้ ออกกล้องกูหน่อย
แป๊บนึงมึงกูขอไปหาอะไรกินก่อนได้ไหม กูหิว
หิวเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ก็คือเพื่อนแต่มัธยมนะครับผม
ครับ
เกียรตินิยมด้วยนะครับเพื่อนทุกคนเกียรตินิยมใช่ไหม
ทางแก๊งเนี่ย เกียรตินิยมหมดเลย
ใช่ของกูโอ้เห็นมึงถือมาแล้วแหละ
ใช่ของกูเอง
แอบขโมยเหรอ
เอาไปทั้งวันเลย
ก็คือตอนนี้พักรอเรียกครับ พักรอเรียก
อยากได้บ้างเรียกไม่ไหวแล้ว
แต่มันแม่งมีกลิ่นใหม่ๆออกมา
แล้วสักพักก็จะระเบิดปึ้ง
ไม่รู้จะระเบิดหน้าใคร
อยู่กับเพื่อนแก๊งเดิมมาสักพักแล้วเดี๋ยวจะหาเพื่อนคนอื่นบ้างไอ้ ลายนี่เพื่อนสนิทเขา
ยังไม่ได้คืนเสื้อเลยว่ะ
มึงกูก็ลืมไปแล้วเหมือนกันเนี่ย
กูก็ลืมมา
เอาถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดมึงแล้วกันนะ เอ้ยนี่เพื่อนค่ายเพื่อนค่ายเย้
ใช่
ไหน เฮ้ยเจอเพื่อนแล้วเย้ ถ่าย vlog
คลิปเนี่ย
ถ่าย vlog
อ๋อคลิป
ใช่นี่เพื่อนหนึ่งในเพื่อนแต่ลืมชื่อแล้วใครวะ
ฟอง
ไปเตะบอลกันอยู่เออลืม
เออดีเฮียเตะบอลอยู่ด้วยกัน
หน้าลงช่องด้วย
ใช่หน้ามึงลงช่องด้วย
หน้ามึงด้วย
อันนี้เป็นเพื่อนโมเก้ผมตอนนี้ก็อัพขนาดตัวมาเยอะแล้วเดี๋ยวเอารูปตอนกลับ
อัพขนาดตัวจะพูดทำเชี่ยเลย
ไม่ไงแบบอุดมสมบูรณ์ไงอุดมสมบูรณ์ในเพื่อน
อยู่ดีกินดีอยู่ดีกินดี
ใช่ใช่อยู่ดีกินดีแฟนเลี้ยงดีอะไรอย่างงี้
แฟนเลี้ยงดี
คุณพี
จ๋า
คุณพีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อไหมครับหล่อเพื่อนผมหล่อโสดด้วยจีบได้นะ
โอ้โห
ไม่เมียข้ามมันยังไม่ได้ข้ามกู
เยี่ยม
อันนี้เป็นตากล้องเพื่อนสนิทผมเอง
เนี่ยดูหน้าเหมือนไหมหน้าเหมือนไหม เหมือน
มีคนบอกจริงๆว่าหน้าเหมือนกัน
หน้าเหมือนเว้ยเฮ้ยอันนี้เป็นตากล้องนะทุกคนฝากเพจไหมฝากเพจไหม
ไม่เอาขี้เกียจ
เดี๋ยวผมแปะเพจไว้ให้กันแปะเพจไว้ให้กันนะครับผมก็เนี่ยไปติดตามได้ก็อีกคนนึง
ดีครับ
ได้ข่าวว่าเกียรตินิยม
ครับแน่นอน
โอ้คนนี้แน่นอนเลย
จริงจะบอกว่าอาจารย์อ่ะต้องทำป้ายไว้ตั้งแต่4 ปีที่แล้วนะช้าไป
โอ้มีคิงมีคิง
แค่ก้าวเข้ามาก็
จริงๆเขาเข้าตอนปี2เลยเขากะจะจบแล้วแต่เขาแบบเอ้ยรอเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ทุกคนนี่คือดาราของภาคนะครับดารานะครับผม
โสดไหมครับ
โสดนะครับ
ออกกล้องเท่ากระโสดไอ้สัตว์คู่นี้
มีแฟนแล้วครับรักแฟน
นี่โสดไหมครับ
ว้าว
อยู่เป็นนี่
ออกกล้องเท่ากระโสด
นี่ครับคุณแก๊ปนะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยโสดไหมครับ
สวยวันนี้วันเดียวแหละ
ติดตามได้นะครับ คือถ้าใครอยากจะถ่ายรูปเชิญถ่ายรูปก็เชิญถ่ายรูปเขาได้นะคะ
30 กันยานี้นะคะที่คณะวิศวะใครสนใจอยากมาถ่ายรูปรู้จักไม่รู้จักมาได้เลย
มาได้เลยนะครับ
บ๊ายบาย
คุณฮิวแฟนคุณหล่ะ
ไม่ได้มา
อ๋อคิดว่าไม่มี
ไม่ได้มาเฉยแฟนมีแฟนพี่ต้องมา
แต่ตามนี้แฟนไม่มา
แฟนไม่มีมึงอย่าลงนะตอนนี้ตัดออก
เพื่อนครับถามมาครับใครโสดบ้างครับ
ผมครับ
โสดใช่ไหมคนนี้ล่ะโสดไหม โสดไหม
โหถ่ายอย่างนี้โสดก็ได้ครับโสดก็ได้
โสดแล้วคนนี้
คนนี้โสดโสดครับโสดไหม
โสดมากโสดมากโสดใช่ไหม
โสดโสดโสดครับแล้วก็ ไปทางนู้น
แต่ก็ต้องดูหน้า
แบบหน้าคอแล้ว
หน้าแบบคุณโสดใช่ไหมดูหน้าเขาด้วย
คนนี้ถ่าย
นี่คนดังวิศวะอันนี้แฟนใช่ปะหรือว่าเพื่อน
ใช่เป็นแฟน
อันนี้ถ่าย vlog นะ
เมียใหม่สไลด์ละแยกให้
นี่คือแบบ ambassador ของมหิดลนะ
ผมบอก ambassador มหิดลเลยเหรอ
ใช่
เวอร์ไป
โสดไหมครับตอนนี้สถานะโสดไหมครับ
ไม่โสดครับ
ไม่โสดแล้วเหรอ
ใช่ไม่โสดแล้ว
ขอบคุณมากจากการ
เจอกันเพื่อน ดี
นี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ได้รีวิวไม่ได้ถ่ายอิน
หายเลย
มันคืออะไรอ่ะ
แต่มันคือชาเขียวของที่เขาชงค่ะ รอเดี๋ยวรอเจ้าของร้านมารีวิว
เอาเราเจ้าของร้านมารีวิว ตอนนี้รีวิวไปก่อนอ่ะมี IG ไหม
IG ก็ตามนี้เลยค่ะ
IG ตามนี้นะครับทุกคน
ใช้ชาเป็นปันขายที่จันทบุรีสั่งตามออเดอร์ ทำวันต่อวัน
วันต่อวัน
ใช่
ได้ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับคนนี้
ไม่ได้เลย
A few moments later.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าบอกใครนะว่ามึงเพื่อนกู
vlog ชื่ออะไรหรอ vlog ชื่ออะไรคะ
เป็นอันนี้เป็น vlog บัณฑิต The Series
vlog บัณฑิต The Series อ๋อ ช่วงบัณฑิตยุคโควิดตอนนี้รับสอนพิเศษนะทุกคน ออนไลน์เราก็สอนนะ ทั่วราชอาณาจักรเราก็แค่ออนไลน์อ่ะ แล้วเดี๋ยว insert IG เราให้หน่อย ทักมาได้เลยฟิสิกส์เคมีคณิต
ได้ครับ จัดไป
ขายชาเขียวด้วยนะ
คือตอนนี้เพื่อนๆเขาก็ไปซ้อมรับอาจจะไปที่คณะอื่นๆ เพราะว่าวันนี้มีอีกประมาณ2คณะที่ซ้อมเหมือนกัน ก็ผมก็จะไปหาเพื่อนด้วย ไป
One hour later.
ฮัลโหล ตอนนี้ก็กำลังไปหาเพื่อนที่อยู่คณะ SS อยู่นะครับผม พอแม่มึงเพิ่งบอกว่าซ้อมเสร็จแล้ว ใครจะไปรู้ว่ามึงซ้อมเสร็จตอนไหน บอกเลย มึงมีเรื่องกูแน่ อยาก ปะเราไปหาเพื่อนกันดีกว่า
A few moments later.
เย้เจอเพื่อนแล้วบ๊ายบายเจอกันเพื่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ค่อยไม่ได้ถ่ายคู่กับเจมเลย เองเขาอยากถ่ายกับเจมส์
มาดี
แล้วใคร
เดี๋ยวผมถ่าย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติลงพัน
เอ้ย
โคตรแย่วันนี้
นี่คุณผมถ่าย vlog นะผมถ่าย vlog นะหน้าก็จะสวยๆหน่อย
เฮ้ย
คุณน้ำ
ไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้วเพื่อน
มิ้นนะไม่ใช่คุณน้ำ
มิ้นเหรอ
น้ำมีคนนึง
เวแล้วท่านประธานของผม
แน่นอน
ท่านประธานน้ำแข็ง
ซัน
ซัน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
นี่ถ่าย vlog อยู่ถ่าย vlog เก็บไปก่อนอันนี้โสดนะครับผม
เอ้ยไม่โสดแล้วครับ
ไม่โสดแล้วเหรอเอ้ยบ้าจริงบ้าจริง ครับนี่คือคำสัญญานะครับผมคำสัญญาคลิปนะเราสัญญากันว่าอะไรครับ
ไปทริปชาร้อนไป
ทริปชาร้อนครับเราจะไปกันหลายๆคนนะครับผมเอาหลายๆร้านแล้วก็เอาให้กระเป๋าฟรีไปเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
หากันไปนะครับผมตอนนี้ก็เราก็ไปที่ EG ก่อน เราไปตึกวิศวะก่อนแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่าย vlog กับเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วก็สุดท้ายก็ไปจบที่ MS ดุริยางค์เนาะ ตอนนี้เราอยู่ดุริยางค์นะครับผมกำลังจะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งเห็นบอกว่าไปเจอกันที่บ่อปลาคาร์ฟเนาะก็มันจะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของดุริยางค์เนาะที่จะเป็นแบบบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
Just then.
กลับมาอีกแล้ว ไม่ได้ถ่าย vlog ระหว่างนั้นเพราะว่าแบตใกล้หมดแล้ว ขอยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วย ก็ถึงแม้คลิปนี้อาจจะลงช้ามาก ก็คือขอยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วย อย่าลืมมางานผมละ งานผมก็พรุ่งนี้แหละ29แต่คลิปกว่าคลิปจะลงก็เดือนไหนไม่รู้นะ <laughs> ก็ทุกคนครับ ก็วันนี้บัณฑิต The Series ตอน 2 ก็จบเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกัน อย่าลืมนะครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับ ข้างล่างนี้กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะ แน่ โอเค งั้นไปก่อนละ บ๊ายบาย